สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัว Smart Watch รุ่น M หก S กันนะครับผม ต่อมานะครับเรามาแกะกล่องเพื่อดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ ก่อนในกล่องก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวนาฬิกานะครับผม นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับผมหรือว่าสายชาร์จไฟนะครับ ก็ small talk นะครับ ตัวเครื่องก็ทำออกมาทั้งหมดสองสีนะครับก็คือ สีดำนะครับนี่ครับจะเป็นออกสีเทาดำแบบนี้นะครับกับอีกสีหนึ่งก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนสายก็จะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งคู่นะครับผม ต่อมาเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดห้าสี่ นิ้วนะครับผมเป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ ด้านล่างนี่จะมีเป็นปุ่มโฮมนะครับผมปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มโฮมตัวนี้นะครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม นะครับ ส่วนด้านบนอันนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับเสียงเรียกเข้าเสียงสนทนานะครับหรือว่า เป็นเสียงที่เราได้ยินฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับจากลำโพงตัวนี้หมดเลยนะครับ ตัวเครื่องด้านข้างก็จะเป็นตัวช่องเสียบสายชาร์จนะครับผมหรือว่าเสียบสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับช่องใส่ซิมการ์ดนะครับตัวนี้เป็นซิมไมโครซิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับผม แบตเตอรี่นะครับสามารถที่จะใส่ แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ นะครับเท่านี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาลองดูฟังก์ชันของตัว Smart Watch M หก S กันเลยนะครับ นี่ครับตัวนาฬิกาก็สามารถเลือกได้นะครับสามรูปแบบว่าจะให้โชว์แบบ หน้าตาแบบไหนนะครับ นี่ครับ เวลาเราจะเลือกปลดล็อกก็กด ซ้ายขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการล็อกปุ่มนะครับก็กดที่ปุ่มโฮมเนี่ยครับ เลื่อนเพื่อปลดล็อกแบบนี้นะครับผม ครับสำหรับตัว Smart Watch M หก S ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้สองโหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกก็คือใส่ซิมการ์ดเข้าไปในตัว Smart Watch ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมอีกโหมดนึงก็คือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับก็สามารถที่จะใช้งานควบคู่กับสมาร์ทโฟนของเรานะครับได้เลยถ้าเป็น Android นะครับก็จะมีแอปให้เราดาวน์โหลดนะครับแล้วก็สามารถ sync ข้อมูลต่างๆรายชื่อเบอร์โทรนะครับหรือจะเป็นการควบคุมกล้องนะครับเพื่อถ่ายรูปจากตัว Smart Watch ตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ iOS นะครับก็จะ sync เกี่ยวกับการโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการ sync นะครับ ตัวมือถือนะครับ เข้ากับตัว Smart Watch กันเลยนะครับ อันนี้เราใช้เป็นตัวระบบ Android นะครับผม อันดับแรกก็คือเปิดมือถือนะครับ จากนั้นดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่านาฬิกาสมาร์ทนี้มานะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็มาสแกนนะครับ ผ่านตัวโทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้จะจะมี คิว อาร์ Code นะครับ สแกนเพื่อดาวน์โหลด ตัว ไฟล์ เอ พี เค ตัวนี้มาติดตั้งนะครับผม หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ให้เราทำการจับคู่บลูทูธนะครับ อ่าเนี่ยฮะก็จะค้นเจอนะครับว่า เอ็ม หก เอส อ่าเนี่ยครับ ก็ connect ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเราโทรเข้าโทรออกนะครับ มันก็จะมาดังทั้งในมือถือนะครับ แล้วก็ตัว Smart Watch ของเรานะครับ สามารถที่จะรับสายวางสายคุยสนทนาผ่านตัว Smart Watch นี้ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาลองทำการ test ให้ดูนะครับ ว่าเวลาที่โทรเข้านะครับ มันก็จะดังทั้ง นะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ตัว Smart Watch ของเรานะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ดังมาจาก Smart Watch นะครับ อันนี้เราทำการปิดเสียงเอาไว้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถที่จะกด รับสาย แล้วก็พูดได้เลยนะครับ Hello Test เนี่ยครับ ลำโพงก็จะออกข้างบนนี้เลยนะครับ เนี่ย สามารถเพิ่มระดับเสียงได้นะครับผม กดปุ่มต่างๆได้เวลาสมมุติเราจะโทรออกไปไหนนะครับ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ สามารถที่จะดูบันทึกการโทรได้ด้วยนะครับ ว่าเมื่อกี้มีสายไม่ได้รับสายโทรออกอะไรยังไงบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่ดึงมาจากตัวซิมการ์ดที่ใส่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เรื่องของสมุดรายชื่อก็สามารถ sync เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเนี่ยก็สามารถอ่านได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะครับ นี่เป็นรายชื่อที่อยู่ในตัวโทรศัพท์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาษาไทย สามารถที่จะใช้งานตัว Remote Capture นะครับ Remote Capture คืออะไรก็คือการควบคุมนะครับ กล้องถ่ายรูปจากตัว Smart Watch นะครับ ไปยังมือถือที่เราทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ สังเกตพอเราเข้าเมนูปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นตัวกล้องแล้วนะครับ นี่นะครับ เราลองดูนะครับ เราก็สั่งการกด Capture ที่ตัวมือถือนะที่ตัว Smart Watch ได้เลยนะครับ ตัวกล้องก็ทำการบันทึกให้เราอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี้เราเปลี่ยนมุมนะครับ Capture อ่าเนี่ยครับ ตัวภาพนะครับที่เราถ่ายอยู่นี้นะครับ มันก็จะมา อยู่ในตัว โทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ ภาพที่เมื่อกี้เราใช้การสั่งงานจากตัว มือถือนะครับ นะฮะ สามารถทำการค้นหานาฬิกานะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันที่เราลงไว้ในมือถือได้เลยนะครับโดยการกดเนี่ยครับ มองหานาฬิกานะครับ จะลองกดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ พอกดปุ๊บนะครับก็จะมีการเตือนมาครับว่านาฬิกาอยู่ที่ไหนนะครับผมแบบนี้ สำหรับตัว Smart Watch M หก S นะครับก็จะมีฟังก์ชัน Anti Loss นะครับช่วยในการแจ้งเตือนนะครับเมื่อเวลา Smart Watch เนี่ยอยู่ไกลจากโทรศัพท์นะครับประมาณสิบเมตรหรือว่าใกล้ๆที่จะตัดสัญญาณนะครับผมมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าโอเค จะหมดระยะสัญญาณนะครับในการเชื่อมต่อแล้วแบบนี้ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดตัวมือถือหรือว่าตัว Smart Watch อยู่ห่างกันเกินระยะนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับขึ้นมาว่ามือถือใกล้อยู่ในระยะ ที่สัญญาณจะขาดหายแล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็ สามารถที่จะสั่งเปิดปิดเพลงนะครับจากตัว Smart Watch ได้เช่นกันนะครับผม เนี่ยครับก็เล่นเพลงจากตัวเครื่องเลยนะครับ กดจุดครับ กดเล่นครับ ฟังก์ชันพื้นฐานของตัว Smart Watch ก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยฮะการดูสถิติเวลาเราเดินนะครับ ว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยครับ speed เท่าไหร่ก็จะมีแจ้งบอกแบบนี้นะครับ Sleep Monitor นะครับก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับเวลาเราใส่อยู่แล้วก็กดเริ่มนะครับเวลาเรานอนก็จะบอกว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับผม ครับสำหรับตัว Smart Watch M หก S นะครับก็มีโหมด พื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดเสียงนะครับ ก็สามารถกดอัดได้เลยนะครับผมแล้วก็บันทึกลงเมมในตัวเครื่องหรือว่าเมมที่เราใส่เพิ่มเข้าไปคือ เอส ดี card ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสามารถถ่ายรูปได้นะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับนี่ฮะกล้องอยู่ด้านบนตรงนี้นะ ครับหรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ได้นะครับต้องยกเลิกการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับระหว่างตัว Smart Watch กับโทรศัพท์ก่อนนะครับถึงจะใช้งานโหมดกล้องพวกนี้ได้นะครับผม รวมถึงก็สามารถใส่ซิมนะครับตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพื่อใช้งานเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของตัว Smart Watch รุ่นนี้เลยนะครับผม มีเครื่องคิดเลขนะครับผม ดูปฏิทินได้ข้อความ นะฮะ สามารถ sync ข้อความนะครับจากตัวบลูทูธได้หรือจะใส่ซิมนะครับแล้วก็ส่งข้อความจากตัว Smart Watch ผ่านซิมตัวนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Smart Watch นะครับผมตัว M หก S ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมเพราะหนึ่งก็คือเรื่องของรูปร่างเนี่ยทำออกมาได้สวยงามนะครับรวมถึงฟังก์ชันที่ใช้งานได้นะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับข้อมูลจากตัวโทรศัพท์เข้ามายัง Smart Watch ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมสามารถสั่งงาน ถ่ายรูปนะครับหรือจะดูข้อความดูเบอร์โทรนะครับ การโทรเข้าโทรออกจากตัว Smart Watch นี้ได้เลยนะครับผม ก็มีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับตอนนี้คือหน้าดำแบบนี้นะครับกับตัวสีบรอนซ์เงิน ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Thai Superphone ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ